น้องเนี่ยเป็นคนน่ารักมากชอบอ้อนชอบนอนเหลือเกิน เดี๋ยวสุดท้ายก็หลับปุ๋ยนะ ไม่ก็ออกไปเดินข้างนอกหรือว่าไปเดินแถวๆนี้แหละแล้วก็ไปหาที่หลับนะคะ ส่วนเราฮิๆก็มีหน้าที่นอนเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ ดึกมากแล้วนะคะ นั่นเนี่ยมีการอ้อนด้วยนะคะทุกคน แมวเนี่ยชื่อว่า กิมจังหรือว่าซนจังนะคะแต่ที่เรียกว่าซนจังดีกว่าค่ะ เนื่องจากที่น้องเป็นคนชอบซนมากกัดทุกอย่างขวางหน้าเลย เดี๋ยวเราซูมให้ไกลๆอ่ะ เนี่ยตัวใหญ่นะผ่านนี่คือตัวเล็กแค่นี้ อันนี้ตัวใหญ่ไปเริ่มเทิมแล้วนะเสร็จแล้วก็มีหน้าที่นี่ก็นอนแต่ก็ง่วงว่ะ นี่ก็ตะโกนอยู่ได้ตะโกนทำไม ตะโกนในใจอ่ะ หน้าตาก็น่ารักดีออกแต่กับซนเด้อเหลือเกินขี้อ้อน แต่เพราะซนดื้อเนี่ยมันควรไม่เข้ากันนะ ขอไลค์เยอะๆได้ไหมคะทุกคนขอเถอะนะคะ บางคนก็เขาก็เป็นอย่างนี้ใช่ปะล่ะก็อยากได้ไลค์เราก็กดไลค์ให้ทุกเพจทุกนู่นทุกนี่ติดตามนู่นนี่นั่นนั่นนั่นนะ ในหางขยับ นี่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  พอแล้วพอแล้วไม่ต้องขยับแล้วหนีไปเลย ต้องขยับเลย น้องนอนแล้ว อ้าวยังขยับอยู่เลยอะ แย่จัง เรานะคะพาน้องนอนก่อนว่ะน้องชอบนอนที่พื้นเย็นๆชอบนอนที่พื้นเย็นๆมีลม แล้วก็มีผ้าห่มนิดนึงแบบผ้านุ่มๆนะไม่ถ้าผ้าแข็งบอกก็ว่าไม่นอนแน่นอน นอนไม่หลับอะสิ แมวเนี่ยมีการนวดใช่ไหมล่ะแบบนวดแต่ก็ไม่ค่อยนวดเป็นเท่าไหร่ น้องก็จะนวด เอ๊ะนอนยัง อ่ะโหโหยาวยาวยาว มาใกล้ๆนี่นะดีนะ นอนนอนเลยจ้า ไม่ต้องห่วงนะแม่นอนเองได้แต่ลูกจ๋า มีการลืมตานิดนึง ลืมตาว่า ด้านนี้ด้านนี้ วิ่ง นอนหลับปุ๋ย น่ารัก ส่วนหางนี่ก็กระดิกไปมาไม่รู้เป็นอะไรนะ กูไนท์ค่ะทุกคน ฝันดีนะคะ ขอไลค์เยอะๆ แล้วก็การติดตามเยอะๆด้วยเนาะ เหมือน ทุกครั้งที่ผ่านมาทุกครั้งที่ผ่านมาก็ไม่มีใครกดไลค์ให้หรอกนะ ก็เพิ่งแบบคลิปแรก2คลิป3คลิปอะไรประมาณนั้น บางทีก็ ฟังเพลงบ้าง ฟังเพลงแค่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยนะคะ บางทีคนเขาไม่มีเน็ตก็อัพโหลดหรือว่าโหลดเข้าไฟล์แล้วก็ฟังเพลงในไฟล์ก็ได้ โอเค น้องเหมียวไปก่อนนะคะแมว แมวไปก่อนนะครับ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ ให้ทายมานะคะคำถามคือผู้ชายหรือผู้หญิงเดี๋ยวให้ดูเพศก่อน เพศชายหรือเพศหญิงช่วย ตันตัน ตัน อ้าวใกล้ๆเลยนี่เพศชายหรือเพศหญิงคะ comment มาข้างล่างคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กุณนะคะทุกคน